ท่านครับสำหรับสถานการณ์น้ำในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับในเชียงราย
ครับในในภาพรวมของจังหวัดเชียงรายก็ต่อเนื่องแต่เมื่อวานนะครับเนื่องจากปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่เนี่ย นะครับสูงสุดเนี่ยนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ามิล นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ามิลโดยเฉพาะในในพื้นที่ของอำเภอเมืองอำเภอเวียงชัย นะครับอำเภอเวียงชัยก็ เฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ ในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นปริมาณน้ำที่ที่ที่เยอะมากในในช่วงระยะเวลาแค่อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับซึ่งก็ส่งผลให้หลายอำเภอนะครับในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะอำเภอเมืองอำเภอเวียงชัยนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากเมื่อวานที่ผ่านมานะครับอำเภออ่า อ่าเทิงอำเภอเชียงของอำเภอเวียงแก่นนะครับอำเภอป่าแดดนะครับก็ได้รับผลกระทบจากน้ำในลำน้ำนี่เอ่อล้นนะครับเอ่อล้นตลิ่งนะครับแล้วก็ไหลไหลท่วมพื้นที่เกษตรแล้วก็พื้นที่ชุมชนที่ที่อยู่อาศัยของประชา
โรงงานล่าสุดนี้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจำนวนกี่อำเภอครับ
ครับล่าสุดเมื่อเช้านี้นะครับก็เก้าอำเภอสิบหกตำบลครับสี่สิบสองหมู่บ้านรวมถึงเทศบาลนครเชียงรายด้วยในบางบางจุดนะครับซึ่งยังมีน้ำท่วมขังอยู่เนื่องจากว่าปริมาณน้ำกกเนี่ยได้ได้เพิ่มสูงขึ้นนะครับการ ระบายน้ำทำได้ช้านะครับทำได้ช้าก็เลยทำให้บางพื้นที่ ในในเขตเมืองนะครับในเขตเมืองบริเวณตั้งแต่แยกสนามบินนะครับแล้วก็ในโซนหมู่บ้าน หมู่สิบหมู่ยี่สิบนะครับ ก็ได้รับผลกระทบคือน้ำระบายได้ช้านะครับก็ก็มีการเมื่อเช้าก็มีการนำเครื่องจักรตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับวันนี้ก็ระดมเครื่องจักรของทั้งของศูนย์ปภเขตสิบห้าของอบจ.นะครับของเทศบาลเองเนี่ยไประดมในเรื่องของการ กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำและเปิดทางน้ำเพื่อให้ระบายลงสู่ลำน้ำงามได้ได้ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของตำบลบ้านดู่ นะครับในส่วนของอีกจุดหนึ่งที่ที่ เกิดขึ้นมาเป็นครั้งที่สี่ก็คือที่ แม่สายที่สายลมจอยนะครับน้ำเพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสัก ตีหนึ่งนะครับของเมื่อคืนนะครับซึ่งเมื่อวานก็ลดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับก็มีการทำความสะอาดตลาดสายลมจอยแล้วก็พื้นที่ชุมชนรอบๆนะครับแต่เมื่อคืนเนี่ยเนื่องจากว่าฝนที่ตกที่อำเภอแม่สายเองที่เวียงพังคำรวมถึงฝนที่ตกในฝั่งสหภาพเมียนมาเนี่ยมีปริมาณน้ำที่ที่มากนะครับก็เลย น้ำก็ลงสู่น้ำสายก็ทำให้ ช่วงหลังเที่ยงคืนเนี่ยเอ่อล้นเข้าสู่ตลาดสายลมจอยอีกรอบหนึ่งนะครับรวมถึงชุมชนรอบข้างรวมถึงปลายน้ำที่ตำบลเกาะช้างนะครับตอนนี้น้ำก็ได้พัดอ่า ทำลายไอ้คันดินที่ทางอบต.กับทางอบจ.ไปไปซ่อมไว้นะครับ ก็ขาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ในส่วนของพื้นที่ของอำเภอแม่สาย ในส่วนของที่ ตำบลดอยลานนะครับ น้ำก็ไหลเข้าใน หมู่บ้านหมู่ที่สิบหกบ้านล่องดูนะครับ ก็ท่วมนะครับ
อ๋อ
ในพื้นที่ชุมชนและพื้นที่เกษตร รวมถึงที่ณจุดนี้เองที่ อำเภอเวียงชัยนะครับตำบลผางามเนี่ยนะครับ ก็มีสถานการณ์มาตั้งแต่เมื่อวาน แต่เมื่อคืนนี้เนื่องจากว่ามีปริมาณฝนที่ตกประมาณร้อยกว่ามิลนะครับร้อยกว่ามิลก็ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับ ถึงแม้ยังจะจะไม่เต็มนะครับ แต่ทาง ชลประทานจังหวัดเชียงรายก็ต้องพร่องน้ำมาเพื่อที่จะรักษาระดับน้ำภายในอ่างแม่ตากไว้นะครับ รวมถึงปริมาณน้ำท่าในลำห้วยต่างๆ ที่เป็นลำสาขานะครับ ก็ไหลรวมลงมาณจุดนี้รวมถึงจะไหลลงไปสู่ที่ตำบลแม่เปาอำเภอพญาเม็งรายต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ตำบลแม่เปาและตำบลพญาเมงตำบลเมงรายเนี่ยก็มีน้ำท่วมขังในพื้นที่ชุมชนและพื้นที่การเกษตรในบางจุดแล้วนะครับ เนื่องจากน้ำที่ที่ที่ระบายไปจากที่เวียงชัยนะตอนนี้ครับ
อืม ครับสถานการณ์สำหรับวันนี้อะครับจะจะมีน้ำมาเพิ่มอีกหรือเปล่า
ก็จากการคาดการณ์ของของของอุตุนะครับ สถานการณ์น้ำนี่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังครับ เนื่องจากว่าร่องร่องมรสุมเนี่ยก็ยังพาดผ่านทางภาคเหนือตอนบนของเราโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายอยู่ นะครับ ก็ยังจะมีฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่อง นะครับโดยคาดว่าน่าจะถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ
อืม
ก็ลักษณะของฝนช่วงกลางวันอาจจะ มีฝนเบาบางหน่อย แต่ช่วงกลางคืนนี้ก็จะมีมีปริมาณฝนที่ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าจาก สังเกตในรอบ สามสี่ วันนะครับที่ผ่านมานะครับ ฝนจะตกในช่วงกลางคืนนะครับ แต่ก็ยังเป็นโชคดีที่ว่ากลางวันเราก็สามารถระบายน้ำในระดับหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่สามารถระบายได้หมดนะครับ
ท่านฝากเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ใกล้แม่น้ำหน่อยครับ
ครับโดยเฉพาะก็อยากจะฝากเตือนถึงประชาชนนะครับ โดยเฉพาะ ผู้ที่มีที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับไม่ว่าที่ราบเชิงเขาที่ติดริมน้ำนะครับ แล้วก็พื้นที่ บนดอยนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเฝ้าติดตามนะครับ การแจ้งข้อมูลข่าวสารของประชาของหน่วยงานราชการนะครับ โดยเคร่งครัดนะครับ ถ้ามีการแจ้งเตือนว่าต้องมีการอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงก็ควรที่จะทำตามคำแนะนำของ หน่วยงานนะครับ รวมถึง ในการที่จะอาศัยอยู่ในช่วงกลางคืนนะครับ ก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับ ถ้าฝนตกอย่าง ปริมาณเยอะๆนะครับ ก็ควรที่จะมีการ เก็บสิ่งของขึ้นสู่ที่สูง รวมถึงในเรื่องของการตัดกระแสไฟฟ้าในบางบ้านบางอาคารที่อยู่อาศัยที่อยู่ปลั๊กไฟอาจจะอยู่ในที่ต่ำหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในที่ต่ำนะครับ ก็ควรจะมีการตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ
ไปมันไป
วนไปกับวนมา ได้
ก็เคยเคยหน้า
กำลังมาท่วมปีเนี้ย
เออแต่นี่คือส่วนใหญ่เป็นนาข้าวเนาะ
นาข้าวเนาะนาข้าวหมดเลยครับ ในสักที่กับหมู ห้าหกหมู่บ้านครับ แล้วฝั่งคนละ เหมือนกันครับ เหมือนกัน ห้าหกทำไม ได้ไหมป้า ไม่ได้
เอาผ้าขมเบ้าบลักก้นมาจ้ะ เอาผ้าเขาก็เพชร ตัวเก็บเลยแหละผ้านี่ ผ้าที่บนโต๊ะนี่ก้นเนอะเก็บแล้วแหละ